ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่แถวมสทนะ ก็พอดีว่าวันนี้มันมีฟีเจอร์ใหม่ของโปเกมอน โก นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองกันหน่อย มันเป็นฟีเจอร์ AR นะ คือบางเครื่องอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เครื่องไม่แรงพออาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมอ่ะนะครับ ก็ตอนนี้นี่อยู่แถวมสทนะครับ ก็ฟีเจอร์ใหม่เนี่ย คุณต้องเช็คดูก่อนนะว่าเครื่องคุณเนี่ย รองรับหรือเปล่านะฮะเนี่ยใน setting มันจะมีคำว่า AR อยู่นะครับนี่ฮะก็ให้ AR โอ้โหนี่ AR Encounter ก็คือ AR ตอนจับนะฮะจะใช้ไหมนะฮะ save รูปนะ save ได้ด้วยนะฮะ AR Encounter คือตอนจับจะใช้ไหม AR Buddy จะใช้ไหมคือสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับนี่นะฮะนี่อันนี้คือ AR นะอ่าแล้วก็มีตรงไหนอีก น่าจะไม่มีแล้วนะครับอ่ะทีนี้ตอนจับเป็นยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะตอนจับปกติเราจะนี่ฮะมันจะกลายเป็นหน้าแบบนี้ แล้วให้ slow แล้วจะเจอหญ้าแบบนี้ครับ เจอหญ้าเจอหญ้าเจอหญ้าแบบนี้เราเราก็นี่ฮะก็จะเจอนะฮะซึ่งตอนเดินเข้าไปเนี่ยฮะอุ้ยอุ้ยมีสั่นเนี่ยเนี่ยถ้าเราเดินเข้าใกล้นี่ฮะถ้าเราเข้าใกล้มากไปนะน้องจะหนีฮะเนี่ยฮะมันจะมีขีดเห็นไหมขีดตกใจอยู่ต้องเดินเข้าไปแล้วก็ จับยากกว่านะฮะก็คือตอนจับเนี่ยผมไม่แนะนำให้เปิดอุ้ยเห็นไหมตอนจับเนี่ยผมไม่อยากให้เปิด AR เท่าไหร่นะฮะมันจับยากนะมีสั่นด้วย ไม่รู้สั่นเพราะเครื่องผมหรือเปล่านี่พอดีเครื่องมันจอมันแตกด้วยนะฮะอ่ะไปซะแล้วนะฮะอ่ะตัวใหม่นี่ตัวนี้บ้างนะฮะโอ้นี่น้องมาแล้วอู้ชุบเดี๋ยวนะลองอ้อมไปจับข้างหลังดูได้ไหมนี่นี่ปึ๊บนี่ฮะแล้วเอ้ยโอ้ตอนจับมันยังห่วยอยู่เลยอ่ะนี่นี่ฮะก็ตอนตอนจับเนี่ยควรจะปิด AR ดีกว่านะนะฮะอย่างตอนจับเนี่ยมันจับยากครับปิด AR ตอนจับดีกว่าอ่ะปิดก็ไป setting นะปิด <coughs> นี่ ทีนี้มันแล้ว AR จะเอาไว้ใช้ทำอะไรได้อีกนะครับ ก็นอกจากตอนจับแล้วนะครับ ก็นี่ฮะ แล้วก็มีเมนูถ่ายรูปกับเมนูประกาศไว้เพิ่มมาใหม่ นี่เมนูถ่ายรูป นี่ฮะ โอ้ เขาบอกให้แชร์ your snapshot นะ ของโปเกมอนในเขตคันโตอะนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู นี่ฮะ อ่า นี่ฮะ ให้มันขึ้นเหลืองๆแบบนี้ แล้วก็โยนไป หนึ่งตัว นี่ฮะ แล้วก็ โอ้ เราสามารถใส่ได้สามตัวแบบนี้ นี่ โอ้ นะฮะ นี่ นี่ฮะ โอ้โห โคตรเท่เลย แล้วก็เสร็จแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้ นี่ฮะ จะช้าๆหน่อยนะ เนี่ยถ่ายรูปได้ แล้วก็น่าจะแชร์ได้แหละนะฮะ แล้วก็เก็บนะ เก็บ เก็บน้องได้ แล้วก็สามารถบวกเพิ่มได้อีกตัวนึงเหรอ โอ้ อ่า คันโต เดี๋ยวนะ เอาพิกาจูดีกว่า พิกาจูตัวหนึ่ง โอ้ย เครื่องออกหน่วงๆช้าๆเลยนะ เปิดใช้เนี่ย เนี่ยฮะ เครื่องผมหน่วงๆเลย นี่เอาปิกาจูกับตันเลย โอ้โห หน่วงเลยอะ แล้วก็ อ๋อ ต้องเอาออกตัวหนึ่งละมั้ง อ๋อ ต้องเอาออกตัวหนึ่ง อ่ะ ไม่เป็นไรเมื่อกี้ อ่ะ เก็บก่อน เก็บก่อน นะฮะ นี่ โอ้ เครื่องอืดเลยครับทุกคน อ่า แชร์ อ่า แชร์หนึ่งรูป แชร์ไปที่ Facebook นี่ฮะ แชร์ โพสต์ เรียบร้อย อ้าวแว่นร่วง อึ๊บนะฮะเดี๋ยวมาดูความสามารถของอ่า ตัว ตัวตัว AR ตัวใหม่กันก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ อย่างสมมติตรงนี้เป็นอ่าไม่สมมติอะของจริงเลย นะฮะตรงนี้เป็นดอกไม้ใช่ไหมที่เขาปลูกกันไว้อยู่แล้วเดี๋ยวเราลองมาถ่ายรูป AR กัน นะฮะสมมุติเราถ่ายรูป Slake King นี่กดถ่ายรูป นี่ฮะเราก็ ให้สโลว์นะให้เขาจะเหมือนให้หาพื้นที่ที่เป็น คุณอยู่บนพื้นที่ว่างหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยสโลว์ นะฮะคือถ้าพื้นที่มันไม่เรียบเนี่ยนะฮะ บางทีก็จะถ่ายลำบากนี่ผมต้องเดินเข้ามาหน่อย นะฮะมันลำบากหน่อยหนึ่ง ก็ต้องออกไปข้างนอกนี่ที่เป็นแบบนี้น่าจะง่ายกว่า อ่าไม่ได้อีกโอ้ อ่านี่นี่นี่เหมือนจะได้แล้ว พอดีจอผมมองไม่เห็นเลยนะ นี่ นี่มาแล้ว อ่ะมาปะไม่มา อ่ามันเลือกอย่างนี้ได้ด้วยวะ ไปเส ไม่ไป โอ้โหเครื่องนี้ เอามาแล้วเอาไปแล้วอยู่ไหน อยู่ไหน หาไม่เจอ เก็บก่อน นี่ จับลากได้ด้วย อ่า ไม่ไป อ่าไปละ นี่ฮะ อ่าสังเกตว่าโอ้หายไปเลย นะฮะอย่างเมื่อกี้มันจะจับเหมือนพยายามจะจับวัตถุข้างหน้านะเอาใหม่ดีกว่าหาที่ใหม่ นะฮะ นี่เอาตรงศาลานี่ดีกว่า จะเห็นได้ชัดขึ้น นะฮะ นี่อึ๊บอ่าเห็นนะ นี่ คือมันพยายามจะจับวัตถุแต่ว่า เหมือนตัวนี้มันแย่ๆไปเอาตัวอื่นแล้วกันนะ เอาโปเกมอนตัวใหม่ ออกก่อน นะฮะ AR มันอาจจะ เหนื่อยหน่อยนะเวลาถ่าย เอาเป็น ตัวเล็กๆหน่อยละกัน มิวทู กดถ่ายรูป ได้ไหม นี่มิวทูง่ายเว้ยเห็นไหมฮะมันนี่ คือเมื่อก่อนเนี่ยตัว AR มันจะมาบังดอกไม้เลยคือตีนจะเห็นตีนเห็นอะไรชัดเจนเลย แต่อันเนี้ยมันพยายามจับ object นะแล้วก็ พยายามให้ object ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยบังตัวโปเกมอนจริงๆนะครับ อ่า อ่ะเราเก็บก่อนเก็บก่อน อ่าแล้วลองมาดูตรงนี้ถ้า object ที่มัน มันแบบดูเป็นทรงมากขึ้นไม่ใช่ดอกไม้นี่ฮะ เห็นไหม นี่เห็นไหมเหมือนเขาแอบอยู่เลยนี่ นี่ฮะ นี่เหมือนเขาแอบอยู่ข้างหลังป้ายเห็นไหม แบบนี้ นะฮะ ก็จริงๆรู้สึกจะใส่เพิ่มได้นะ เล่นได้ด้วยปะ โอ้เครื่องผมอืดเลย <coughs> นี่ฮะมีท่าของเขาด้วย หมุนได้ด้วยนะหมุนนี่หมุน นี่หมุนได้ หมุนได้ครับหมุนได้ แล้วมีของเล่นด้วยอะไรเนี่ย นี่นี่มีกระดิ่งเหมือนเล่นกับแมวเลยวะ <laughs> นี่ โอ้มีของเล่นด้วย แต่อืดน่าดูเครื่องผมเริ่มร้อนแล้วเนี่ยนะฮะอืม นี่จับมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเล่น นะฮะอ่ะ โอ้โหเครื่องนี้แบบอืดมากนะฮะถ้าใครจะใช้ฟีเจอร์นี้ เหนื่อยอ่ะเหนื่อยอ่ะเนี่ยดูดิเครื่องค้างเครื่องโอ้สารพัดเลย นะฮะ แล้วก็มันสามารถใส่ได้มากกว่าหนึ่งตัวนะอย่าง มีมิวทู อ่า เดี๋ยวดูเอามิวทูเกาะกับมิวทู shiny แล้วกันนะ เนี่ยมันอืดเลยอ่ะ คือหือ ไอไอตัวที่เป็นอะไรนะ ไอไอแป้นพิมพ์อ่ะไม่ขึ้นมาเลยนะ เนี่ยดูดิ โอ้โห กว่าจะขึ้น อืดครับ อืดเลย เนี่ย คือแบบ อื้อหือ เครื่องไม่ไหวเลยอะนะครับ E W R มิว โอเค นะฮะ เอา มิวทูเขียวหนึ่งตัว โอ้โห กดแท็บไปไป อืดครับ นี่ขนาดเครื่องผมก็ถือว่าไม่ใช่เครื่องเก่ามากนะ ก็อืดพอสมควรเลย เนี่ยกดไม่ไป เครื่องนี้ร้อนเลย นะฮะ ไม่ไป โอ้โห ต้องปิดไปแล้วเข้ามาใหม่ปะเนี่ย โอ้โห อืดเลยอะ ดูดิ โอ้ ปิดอย่างอื่นก่อน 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 นี่ เดี๋ยวเข้ามาใหม่ดู โอ้โห คือถ้าใครจะใช้ฟีเจอร์นี้นะ ต้องเครื่องต้องแรงอ่ะ โอ้โห เครื่องอุ่นเลยตอนนี้ ขนาดไม่มีแดดนะวันเนี้ยนะ รอโหลดแป๊บหนึ่งโอ้โห โหลดซะนานเชียวนะครับ ก็เครื่องบางเครื่องจะไม่ไม่รองรับ AR แบบนี้นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ มันได้เฉพาะบางเครื่องจริงๆ นี่ถ่ายรูป มิวทู โอ้โห นะฮะ ถ้ามันมีไอ้เหลืองๆน่ะ ก็ปล่อยไปได้ นี่ นะฮะ แล้วเก็บกลับเข้า แล้วก็เพิ่มมิวทูใหม่ โอ้โห ตายแล้ว อืดมาก เนี่ยปกติถ้าคลิกอย่างเงี้ย มันควรจะมาแบบอย่างรวดเร็วนะ โอ้โห อ่า อ่า สามตัวครับ เรามาดูกัน นี่มิวทูตัวแรกยืนอยู่แล้ว ตัวที่สองยืน นี่เลย ตัวที่สาม ยืนตรงนี้ นี่เลย โอ้โห ตัวนี้ใหญ่โตมโหฬาร อุ้ย เกือบล่วงครับ <laughs> เกือบได้คอนเทนต์แล้วมึง นี่ฮะ อ่าอ่าอ่าหลุดแล้วเห็นไหม เนี่ย คือพอระยะมันหายเนี่ยหลุดแล้วก็หายไปเลยอ่ะ หายไปไหนไม่รู้อ่ะ นะฮะ เนี่ยคือพอมันหลุด หายไปเลยก็ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะสำหรับผมอ่ะนะฮะ เนี่ยโอ้โหเครื่องนี้อืดใช่ นะครับ อืดมากอืดมาก นะครับก็เล่นเอาเครื่องร้อนเลยนะฮะ เดี๋ยวเอามา อืม คือจริงๆก็สามารถจับลากวางในตำแหน่งที่ต้องการได้นะ นอกจากโยนไปให้มันแบบมั่วๆนะ แต่ว่าเครื่องอืดโคตรเนี่ยดูดิครึ่งมา ตัว ไม่ไหวออก อู้ไม่ไหวจริงเครื่องมันร้อนมากนะฮะแต่ว่าก็เล่นได้ประมาณนี้แหละ นะครับอือหือ นะฮะแล้วก็วันนี้มี quest หรือเปล่า ดูก่อน โอ้โหคิดดูเกมอืดไปเลยอะ ค้างไปเลย <laughs> พวกแก <laughs> อ่าดูในอีเวนต์ว่ามี quest ใหม่มาไหมหน้าเนี่ยเหมือนมีอ๋อนี่ของผมเอง ticket โอ้อืดเลยครับทุกคน อืดแบบอืดมาก โอ้โห ไม่ไหวปิดก่อน นี่อะไรอ๋ออันนี้ดูประกาศ <coughs> คือมันเล่นได้นะแต่ว่าเครื่องต้องแรงจริงๆอ่ะโอ้โหต้องซื้อ ตัวตัวท็อปท็อปมาเล่นละมั้ง <laughs> นะฮะมือถือเครื่องนี้ก็เก่าแล้วเป็นหมี่สิบเอ็ดตอนนี้หมี่มันสิบสี่แล้วนะ คือมันพอเล่นได้แหละครับนะฮะ คือมันไม่ใช่ฟีเจอร์ที่สำคัญอะไรมากมายนะก็ เขาเรียกอะไรเล่นเพื่อความสวยงามมากกว่าเนี่ยโอ้โหอืดมากจอนี้มืดตื้อเลยครับ โอ้ นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็วันนี้ก็เอ่อคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่สามารถ ทำอะไรได้ละนะครับเครื่องมันอืดเลยถึงขั้นต้องปัดเกมออกนะครับ เหนื่อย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 ไม่ไหวไม่ไหว นะฮะก็ ลองดูใครเครื่องแรงๆลองใช้ดูนะฮะโอ้โหนี่เครื่องผมนี่ตอนนี้แบตร้อนมากเลยนะฮะ เดี๋ยวจะพยายามถ่ายรูปมิวทูสามตัวให้ได้นะฮะ นะครับก็ มันเป็นฟีเจอร์ที่ ทำให้เล่นเกมสนุกขึ้นหรือเปล่านะฮะไม่รู้เหมือนกันถ้าใครชอบถ่ายรูปกับโปเกมอนนะครับ มันก็อาจจะทำให้คุณสนุกขึ้นแต่ถ้าใครไม่สนใจนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับก็มานำเสนอฟีเจอร์เฉยๆนะครับแล้วก็หวังว่าตัวเกมก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะเอาใหม่เรายังไม่ยอมแพ้กับมัน นี่ดูดิตอนไม่ได้เปิด AR นะ search เนี่ยแป๊บเดียวเลยนะฮะ อ่าเอาตัวนี้ ถ่ายรูป ไหนเอ่ย นะฮะคือต้องหาบริเวณพื้นที่มันเรียบๆนะมันจะง่ายขึ้น นะฮะ โหนี่ของผมก็ว่าน่าจะเรียบนะแต่มันก็ยังไม่มานะ ก็ต้องฉายไปรอบๆครับสโลว์แบบ ช้าๆนะฮะ มันก็ไม่มานะฮะ อืมหมดความพยายาม นะฮะจะเอาเรียบถึงขั้นไหนพ่อหนุ่ม นะฮะต้องลองลองสแกนพื้นที่รอบๆหาพื้นที่ที่มันเรียบจริงๆนะ โอ้โหอันนี้ไม่มีเลย นะฮะไม่ได้เลย นะฮะอ่ะไม่เป็นไรก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะลองเอาไปเล่นกันดูนะครับผมสำหรับอ่าคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละนะครับนี่เครื่องแฮงก์ไปเลยนะฮะเกมดับไปเลยครับอือหือ นี่ขนาดเครื่องผมก็ มันก็ว่าแรงอยู่นะ ดับไปเลยก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีภาพสวยๆเดี๋ยวผมอินเสิร์ตเข้าให้ให้นะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ขอบคุณครับ